สิ้นฤทธิ์ซะละนางจิ๊บ
จิ๊บก็คงสับสนมั้งครับนะ ตอนอยู่ในท้องอ่ะไม่เห็นหน้าลูกแต่พอเห็นหน้าลูกแล้วก็คงจะสับสนเป็นธรรมดาแหละครับ
ไม่รู้ว่ามันจะคิดได้หรือเปล่านะคุณแจ้น น้านะกลุ้มใจจริงๆเลย
ค่อยๆกล่อมไปเถอะครับนะ มีลูกแล้วอ่ะอาจจะดีขึ้น
ฝากนางหนูแป๊บนึงนะคุณแจ้นนะเดี๋ยวน้าจะไปล้างหน้าล้างตาหน่อย
ได้ครับได้ครับ โอ้ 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 เฮ้ย ว่าไงจ๊ะหนูน้อย แหมหลับปุ๋ยเลยนะเนี่ย เออตื่นแล้วตื่นแล้ว น่ารักจังเลยอ่ะ ตัวเล็กนิดเดียวเองอ่ะนี่เขาฟังฉันเกรงไปหมดแล้วนะเนี่ยกลัวทำเขาหล่นน่ะ โอ้ลูกโอ้ น่ารักจังเลยเนาะ นี่ฉันอดคิดไม่ได้เลยนะเนี่ยถ้าเป็นลูกเราเนี่ยเขาจะเป็นยังไงอ่ะโอ้ลูกโอ้
บ้าเหรอ
เด็กนะเด็กนะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เนี่ยแหละผู้บริสุทธิ์โดยแท้
น่าแปลกนะ ตอนเราเด็กๆเราคงตัวแค่นี้อะเนาะ ไร้เดียงสา นอนเยอะๆนะหนูนะโตขึ้นมาเจ้าต้องเผชิญเรื่องราววุ่นวายต้องเยอะตั้งแยะแน่ฮะ โอ้ลูกบอก
แจ้นคะ
เออครับนะเออร้องแล้วร้องแล้ว
คุณแจ้นไม่ต้องรับนะหนูนี่เป็นลูกก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับนะผมยินดีครับ เออเออโอ้ลูกมาโอ้ลูกอยู่
ให้มันเป็นแบบนี้ก็ดีแล้วล่ะค่ะคุณแจ้น มันจะได้รู้ว่าเวลาที่ มันเกิดมาเนี่ยมันเกิดมายังไง โตขึ้นมาเนี่ย จะได้ไม่ต้องทำตัวเหมือนแม่มัน อืมอืมอืม
ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับนะ
ลานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ไปลูกนะ บาย
ฉันขอโทษนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็เรื่องที่ฉันน่ะเข้าใจเธอผิด
ฉันเองก็ต้องขอโทษเธอเหมือนกันนะ ที่ทำให้เธอเข้าใจฉันผิดอ่ะ
แต่ฉันน่าจะรู้จักเธอดีที่สุด ว่าคนอย่างเธอไม่มีทางทำให้ใครท้องแล้วก็ไม่ยอมรับ
ข้าวฟ่าง แล้วเธอไม่อยากรู้ความจริงเหรอ ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
ไม่ต้องละ แค่ฉันเห็นเธออุ้มลูกของจิ๊บแล้วนะ ฉันก็เข้าใจทุกอย่าง อย่างถ่องแท้
กลับกันยัง ข้าวฟ่าง ถึงตอนนี้นะถ้าเธอยังเปลี่ยนความรู้สึกที่มีต่อฉันไม่ได้นะ แต่ฉันก็ขอให้เราจับมือกันแบบเพื่อน เดินไปด้วยกัน แล้ววันหนึ่ง ถ้าเธอสามารถยอมรับฉันในฐานะคนรักได้แล้ว เราก็จะเดินข้ามเส้นไปพร้อมๆกัน ตกลงไหม
ตกลง
ให้เดาไหม ว่าวันนี้คุณมีความสุขมาก
ใช่ ได้อุ้มเด็กแรกเกิด น่าเอ็นดู แต่ น่าสงสาร
อืม ทำไมต้องสงสารล่ะ
ไม่มีพ่อ
ก็แค่ไม่มี
อะไรจะเศร้ากว่าการไม่มีล่ะ
สิ่งที่เศร้ากว่าการไม่มีก็คือ การเคยมี
จริงด้วย
ปลายไปเยี่ยมลูกของจิ๊บมานะคะน่ารักมากๆเลยค่ะ
เหรอ ถ้าอย่างนั้นทำไมไม่รีบมีของตัวเองซะล่ะ
ยังก่อนพี่ตอนนี้ยังไม่พร้อมเลย
ปลายไม่อยากรีบด้วยค่ะ
ใช่ครับพี่ ผมกะว่าจะทำงานเก็บเงินให้รวยแบบนี้ก่อนนะพี่ เด็กเกิดมามันจะสบาย
อืมก็ดีก็ดีดีเนาะ
แต่ว่าลูกของจิ๊บเขาน่าสงสารนะคะ
สงสารเรื่องอะไรจ๊ะ
อืม
ก็ เด็กมันเกิดมาแล้วไม่มีพ่อไงเขาฟ้าง
มันมีที่น่าสงสารกว่านี้อีกนะ
มีที่น่าสงสารกว่านี้อีกเหรอคะ
ใช่ถูกต้องแล้ว คนที่น่าสงสารกว่านี้นะ ก็คือคนที่เคยมีแล้วก็ไม่มีไง
ใช่ มันน่าสงสารกว่าการที่มีตั้งแต่ต้น
อืมใช่ถูกต้อง
อ๋อ เด็กที่โตมาแล้วกำพร้าพ่อ
อืม
มันยังน่าสงสารกว่าเด็กที่กำพร้าพ่อตั้งแต่ยังไม่เกิดอีกนะพี่
ใช่
ผมเข้าใจแล้วพี่ผมเข้าใจแล้วอย่างนี้นี่เองอ่ะ
ใช่เข้าใจละ เห็นไหม ได้
ใช่ได้ใช่ได้
จะบอกให้นะ สิ่งที่น่าเศร้ากว่าการไม่มี ก็คือการเคยมีไง
อืม
เห็นไหม บอกแล้ว
ใช่ใช่ การเคยมี
อืม
ฉันคิดได้แล้ว
เขาฟัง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  เขาฟังเขาฟัง เขาฟังเขาฟังจะไปไหนอะเขาฟัง
ฉันจะไปพิสูจน์ความจริง ปล่อยฉัน
โอ๊ย โอ๊ย เขาฟัง เขาฟัง